สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อัปเดตสำหรับซีซั่นสาม ก่อนที่เราจะมาอัปเดตก็ผมขอแจ้งว่าซีซั่นสามนี้นะครับเพจ Full Frame Gaming นะครับ ช่องของผมนะครับ ได้รับสปอนเซอร์แล้วนะครับ จาก extreme rate dot com นะครับ ก่อนที่พวกเราจะไปดูเนื้อหานะครับ ยังไงผมฝาก รับชมสปอนเซอร์ โฆษณานิดนึงนะครับผม เราสามารถทำจอยธรรมดาแต่งขึ้นมาให้สู้จอยระดับ เจ็ดแปดพัน ได้ มาดูกันครับ extreme rate dot com สามารถให้ท่าน customize จอย ไม่ว่าจะเป็น พี เอส ห้า พี เอส สี่ Xbox Nintendo Switch และอื่นๆ กรอบจอย พี เอส ห้า ของแต่งอื่นๆของ พี เอส ห้า อย่างเช่นปุ่มหลัง ไม่จำเป็นต้องซื้อจอยแพงๆ เช่น พี เอส ห้า Edge หรือ Scuff มาแล้ว และที่ราคา เจ็ดแปดพัน บาท สามารถทำจอย พี เอส ห้า หรือ พี เอส สี่ หรือ Xbox ให้มีปุ่มหลังได้โดยเพิ่มเงินแค่พันกว่าบาท ของแต่ง พี เอส สี่ ของแต่ง Xbox มีครบทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ สามารถสั่งได้ที่ extreme rate dot com ส่งฟรีเมืองไทย ใช้โค้ด Full Frame Gaming ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้อ แล้วถ้าใครสั่งของแต่งมาแล้วใส่เองไม่เป็น หรือใครที่ต้องการซ่อมจอยต่างๆ ก็สามารถติดต่อคุณเก่งที่ Ghost Fix Controller ได้เลยนะครับ บอกว่ามาจากพี่ท็อป Full Frame ราคาพิเศษแน่นอนครับ โอเคทุกคน อ่ะ ซีซั่นสามมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ คือขอ confirm อย่างหนึ่งแน่นอนก่อนเลยคือ ด่าน Rebirth Rebirth Island กลับมาแล้วนะครับผมในโหมด Resurgence สี่ คน นะครับ แล้วก็ จะมี detail หลายๆอย่างเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะ มาเริ่มจากสาย multi กันก่อนนะครับ เพื่อนๆสาย multi นะครับ จะได้ ด่านใหม่ นะครับ ด่านใหม่ใน multi มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นด่านแรกที่จะมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Six Star นะครับ ก็เป็นด่าน ไซส์กลางนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นด่านไซส์เล็ก นะครับ เอ่อ เป็นด่านชื่อ Emergency นะครับ อันที่สาม นะครับ ชื่อ Grow House นะครับ ด่านเล็กเหมือนกันนะครับ น่าจะเอาไว้เก็บเวลนะ ด่านพวกนี้ อันที่สี่ อ่า เป็นด่านไซส์กลางนะครับ แท้งนะครับ น่าจะเป็นเหมือนแบบสวนสัตว์หรืออะไรสักอย่าง อืม เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนมาจากวอนเดลเลยนะ ถ้าใครคุ้นๆนะวอนเดล มันเหมือนตรงแถวสวนสัตว์ของวอนเดลนะครับ น่าจะมาจากตรงนั้นนะครับ อ่า นี่ไงครับบอกวอนเดลเนาะ โอเค อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นด่านเล็กเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Checkpoint นะครับ Checkpoint โอเค อ่าต่อกันเลยนะครับ อีกอันเป็นด่านชื่อว่า Grime นะครับ ประมาณน่าจะเป็นด่านไซส์กลางๆนะครับ โอเค แล้วก็จะมี game mode ที่เพิ่มมาใหม่ สี่ อันนะครับ มี Capture the Flag นะครับ Capture the Flag มันก็จะเป็น เรียกว่าไงอะก็เนาะชิงธงอะอืม พูดแบบตรงตัวเลยแล้วกัน อ่า อีกอันหนึ่งคือ One in the Chamber นะครับ One in the Chamber อันนี้น่าจะมาจาก Black Ops นะครับ น่าจะแบบมีลูกกระสุนนัดเดียวในปืนนะครับผม แล้วก็อีกโหมดหนึ่งอันนี้ดูตลกดีนะครับ Minefield นะครับ Minefield ก็คือว่า <laughs> วิ่งวิ่งลุยระเบิดพิซซ่านะครับ ก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูตามรูปเอาแล้วกันนะครับ Minefield อีกอันหนึ่งก็คือ Escort นะครับ Escort ก็คือคงต้องแบบคุม เหมือนคุมรถถังหรือคุมภารกิจอะไรสักอย่างนะครับ ให้มันไปถึงที่นะครับ ไม่ให้เขาดันกลับมานะครับ โอเค <coughs> แล้วก็มี playlist ต่างๆนะครับ โอเค มาถึง rank multi บ้างนะครับ rank multi ของซีซั่นสามเนี่ย ยังไม่รู้เขาจะเอาด่านอะไรเข้ามาเพิ่มให้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือของแต่งที่จะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราว่าถ้าเกิดตัว rank เราเนี่ยขึ้นตามเนี่ยครับ ถ้า rank ห้าได้ได้อะไร rank สิบได้ skin ปืน rank ห้าสิบได้ตัว skin Operator นะครับแต่นอกจาก rank ที่เป็นตัวเลขแล้วเนี่ย มันก็จะมี rank พวก rank ที่ถ้าเราได้ win เนาะเออ ถ้าเกิดได้ win ห้า win ได้อันนี้ สิบ win ได้ skin ปืน อ่า ถ้าร้อย win ได้ skin ที่สามารถไปใส่ได้ทุกปืน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจบซีซั่นโดยไปแตะ rank สูงสุดเท่าไหร่ สมมุติว่าเราไปแตะแพลตินัมก็จะได้ skin สีเขียวนะครับ ถ้าเราแตะ Diamond ก็เป็น skin Operator สีฟ้าหรือ Crimson หรือว่า skin รุ้งนะครับ หรือถ้าใครแบบเจ๋งจริงเนาะไป top สองร้อยห้าสิบ นะครับ เมืองไทยผมยังไม่รู้ว่ามีคนไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผม skin ที่สวยน่าจะเป็น ผมว่าโกสวยนะ แล้วก็ Crimson สวยนะครับ ภาคนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับ rank ก็มีอยู่แค่นี้นะครับอ่ะสำหรับสาย multi เรื่อง perk กับ Equipment ใหม่นะครับ มาดูนะครับ คนที่เล่น multi ธรรมดาไม่ใช่ rank นะครับอ่าเราจะมี vest มาใหม่ สาม อันนะครับ vest มาใหม่ สาม อัน ถ้าเราดูสัญลักษณ์พวกนี้ก็ผมพอจะรู้นะครับ Vest อีก สอง อันหลังมันคืออะไรนะครับ มันคือ perk อันเก่านะครับ โอเค แต่ที่น่าสนใจคือนี้ครับ Gunslinger Vest ครับ Gunslinger Vest คืออะไร Gunslinger Vest คือเป็น secondary weapon specialist ก็คือว่าเราจะไม่มีอาวุธหลักหรือ เอ อาร์ นะครับ เราจะถือเป็นพวกปืนพก หรือพวกมีดดาบอะไรต่างๆ ก็คือเป็นอาวุธ secondary เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี gear slot ให้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ gear slot จากอันเดียวเป็น สอง อันนะครับ แล้วก็มีถุงมือมีบูทนะครับ ถามว่า Gunslinger Vest เนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างก็คืออ่ะอันแรกก่อนย้อนไปก็คือว่าเราสามารถถือได้แต่ secondary secondary weapon เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เราเเพิ่มเรียกว่าไงอะ stamina นะครับ คือสมมุติว่าเราเรา kill ใครแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะแบบวิ่งเร็วขึ้นนะครับเเลือดอาจจะรีหรือเปล่าอันอันอันแต่อันนี้ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นเรื่องของวิ่งเร็วขึ้นนะครับ พวก tactical sprint อะไรอย่างเงี้ยนะครับ reload เร็วขึ้นนะครับ reload ตอนวิ่งอ่าสับปืนได้เร็วขึ้นอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนเราเกิดนะครับกระสุนสำรองมีเต็มเลยนะครับอ่าโอเคอ่ามาดู vest อันถัดไปครับ Modular Assault Rig ก็คือตัวนี้ Modular Assault Rig อันนี้คือ Scavenger ครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ ก็คือว่าถ้าเราถ้าเราใส่เราใส่อันนี้เนี่ยเวลาเราเกิดมาเนี่ย เราก็จะเกิดพร้อมกับกระสุนสำรองเนี่ยเต็มนะครับ แล้วก็เวลาเราวิ่งผ่านศพ เราก็จะเก็บกระสุนสำรองจากจากศพของศัตรูแค่นั้นเองครับ อ่ะ มา perk vest อันที่ สาม นะครับ Compression Carrier อันนี้คือ Quick Fix นะครับอ่าถ้าใครรู้จัก Quick Fix นะครับ ก็คือว่าถ้าเราอ่า kill ศัตรูไปนะครับ เลือดเราจะรีขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะช่วยลดเอฟเฟกของระเบิดแก๊สเหลืองๆนะครับ อืม โอเค บูทใหม่นะครับ Reinforced Boot อันนี้ก็คือว่า Immune to Movement Reduction Effect โอเค ก็เหมือนกับถ้าเราโดน stun แล้วเราจะอืด หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ไอไอ Reinforced Boots มันก็จะช่วยตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ โอเค เกียร์นะครับ High Gain Antenna นะครับ ก็คือ Minimap นะครับ Minimap บนซ้ายเนี่ย มันจะซูมออกมานะครับ ให้เราเห็นให้เราเห็น Minimap ได้กว้างขึ้นนะครับศัตรูจะอยู่บน Minimap ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ อ๋อ นี่มันต้องใช้ใช้คู่กับ perk อื่น โอเค ไม่เป็นไร หลักๆ มันจะช่วยเรื่อง minimap นะครับ โอเค Tactical ใหม่ อี เอ็ม ดี Mine นะครับ อ่า อ๋อ อันนี้อันนี้ใช้ได้ว่ะ อันนี้คือ เราจะวางระเบิดไว้ที่พื้นนะครับ แล้วถ้าเกิดศัตรูมาแล้วโดนนะครับ เอ่อ มันก็จะมีระบบ tracker ติดตัวไปนะครับ มันก็จะเหมือนเป็น ping ขึ้นเนาะ เราก็จะรู้ว่าศัตรูไปอยู่ตรงไหนใน minimap อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค Field Upgrade ใหม่นะครับ เป็น อี วี จี Goggle นะครับ Enhanced Vision Goggle นะครับ เวลาใช้ก็แบบอาจจะเห็นศัตรูได้แบบชัดขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ โอเค ซอมบี้นะครับ ซอมบี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของพวก story ใหม่นะครับ Saving ด็อกเตอร์ Jensen นะครับ Saving ด็อกเตอร์ Jensen นะครับ แล้วก็มี Quest Third Rift นะครับ Third Rift ไม่รู้มันเป็นด่านใหม่ในด่านเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไง อ่า แล้วก็มีของพวก Schematic ใหม่นะครับ ใครสายซอมบี้เชิญนะครับผม เชิญสนุกสนานได้เลยนะฮะ มี Camo Challenge นะครับ Camo Challenge โอ้ Camo สำหรับ อ๋อ ปืนใหม่เนาะ New Schematics โอเค โอเค อ่า มี Warlord นะครับ Rainmaker นะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เล่นซอมบี้ซะด้วยดิ เออ ก็เลยไม่รู้เนาะ อ่า มามามาขอเถิบมา Warzone เลยแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ นี่ใครเห็นนี่บ้าง Snoop Dogg นะครับ Snoop Dogg เดี๋ยวจะพูดถึงพี่คนนี้นะ ก็แบบ Rebirth นะครับ อย่างตัวผมเองที่เล่นตั้งแต่ภาคแรกนี่ก็ Rebirth นี่เป็นอะไรที่แบบดังมากนะ จนแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบ map ใหญ่ที่เป็น Caldera ไม่มีแทบไม่มีคนเล่นนะครับ มาเล่น Rebirth กันหมดเลยนะครับ อืม มันเป็นอะไรที่แบบ คือคนชอบมากเนาะ แล้วมันก็เอากลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ในการดึงคนกลับมาเล่นนะครับ หลายๆอย่างก็เรียกว่าเหมือนเดิมหมดเลยเนาะ นี่ตึก bio นะฮะ เปลี่ยนแค่ข้างในข้างนอกยังแบบเดิมๆเนาะ Industry นะครับ ตึกโรงงานยาวนะ โรงงานยาวๆ เออนะฮะ ข้างในแค่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แค่เปลี่ยนแปลงพวกกล่องพวกสีพื้นอะไรพวกนี้นะ เนี่ยเหมือนเดิมเลยเนี่ย เนี่ย Water Tower ตรงนี้นะ ตึกเคมี อ่า ตึกเคมีนะฮะ โอ้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเว้ย เออ dock นะครับ dock ข้างๆตึก Industry นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ อืม Dock dock แล้วก็มี dock ตรงข้างตึก Control นะฮะ นี่ Control โห ถ้าใครชอบแบบเดือดๆนี่ต้องลงอันนี้เลยนะ ลงไปปุ๊บยิงกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะครับ Prison นะครับ ตึกกลาง ตึกคุกนะครับ ตึกคุก นี่ โอ้ เหมือนเดิม เยี่ยมเลย Harbor นะครับ Harbor Harbor แล้วก็ Headquarter นะครับ หอตรงกลางนะครับ Headquarter นี่มีบ้านคุณยายอยู่ตรงนี้นะครับ มีตึกโอ้ เยี่ยมเลย Factory Factory Living Quarter นะครับ หมู่บ้านนะครับ บ้านเขียวนะ บ้านเขียวเออสมัยก่อนก็ลงกันบ้านเขียวก็มีลงกันแถวเต็นท์เนาะนี่ Living Quarter ก็มีตรงเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะครับ เต็นท์ผ้าใบเต็นท์เหล็กนะครับ <laughs> ผมเรียกเต็นท์เหล็ก Stronghold อ่า ข้างล่างก็มี Stronghold เหมือนเดิม โอ้ โอเค โหมดเกมที่จะมานะครับของซีซั่นสามก็คือ หนึ่ง Call of Call of Duty Warzone Bootcamp นะครับ อันนี้เป็นเหมือนโหมด Training นะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่น Warzone นะครับ มันก็จะเป็นโหมด Training ลงไป ก็เหมือนเป็นโหมดที่แบบสอนเรานะเออก็ลองดูก็ได้นะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ Rebirth แน่นอนนะครับ Resurgence นะครับ คนจำนวนคน สี่สิบสี่ นะ จะน้อยกว่า Fortune นะครับ โอเค นี่อีกโหมดหนึ่งคือ Rebirth Resurgence Loaded ก็คือว่าเราจะลงพร้อมกับโหลดของเราเลยครับ อ่า แล้วพอถ้าเกิดเราตาย เราอาจจะลงพร้อมกับโหลดเบอร์อื่นๆที่เราจัดไว้นะครับ อืม แต่ว่าเราจะลงพร้อมกับโหลดเราเลย ลงมาปุ๊บก็ซัดกันอย่างเดียวเลยนะครับ จะเป็นประมาณเหมือน Plunder นะ แต่ไม่ใช่ Plunder เออ แต่มันจะเป็น มันจะเป็นมีวง มันก็จะเล่นจนต้องแบบชนะกันไปนะ อ้าว ใครสายล็อกดาวน์นะครับ ดีใจด้วยนะครับ Rebirth Lockdown มาแล้วครับผม Rebirth Lockdown คนแค่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะมี อ่า ก็จะมีโหมด Public Event คือ Rebirth Infield Strike ก็คือว่าเป็นโหมด Rebirth แต่ว่าสังเกตไหมครับ จะเป็น Rebirth แบบถ้าจุดจุดไหนใน map โดนระเบิดถล่มมันก็จะ map มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเลย เออ อันนี้ผมว่าไอเดียดีนะครับ เขาทำดีอยู่ นี่เห็นไหมใน Prison ถ้าเกิดว่าโดนระเบิดตูมก็มาเป็นแบบขวาเลย เออ มันดีเว้ย เหมือนแบบมีการเปลี่ยน map ในเกมเลยนะครับ อืม โอเค นอกนั้นก็เป็นพวกอีเวนต์นะครับ เป็นพวกอีเวนต์ อีเวนต์ต่างๆ อ้าว ใครสายทำ nuke นะครับ สายทำ nuke Rebirth nuke มาแล้วนะครับ Rebirth nuke มาแล้วพร้อมกับ skin ใหม่นะครับ skin ปืน skin Operator นะครับ ใครสายทำ nuke นี่ก็ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ ฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์ใหม่และฟีเจอร์เดิมสมัย Rebirth สมัยก่อนนู่นสองปีก่อนนะครับ ที่กลับมา อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะ ใครเคยใช้ Battle Rage นะครับ ไอ้ที่มันเหมือนแบบดมแก๊สฟุบนะครับ แล้วก็เราก็จะแบบเหมือนเส้นเลือดขึ้นนะ แล้วก็จะแบบวิ่งเร็วตลอด แล้วก็แบบรีเลือดได้เร็วอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันจะเป็น Squad Rage ก็คือว่าถ้าเราใช้ทีนึงปุ๊บ เพื่อนเราที่อยู่ในรัศมีใกล้ๆเราเนี่ย ก็จะได้ Battle Rage ด้วยนะครับ อ่ะ Utility Box อันนี้ก็คือเป็นทั้งรีทั้งเกราะรีทั้งกระสุนนะครับ ในกล่องเดียว อ้าว รีทั้งเกราะทั้งกระสุนนะครับ อ่า นี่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  Foresight นะครับ คนที่เล่น Warzone ภาคแรกจะรู้นะครับ มันคือเหมือน Intel อ่ะ แต่ว่ามันมันบอกวงใหญ่ยันวงเล็กสุดเลย สมมุติวงเล็กตรงนี้แล้วก็มีเล็ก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 ว่าวงมันจะเลื่อนไปตรงไหนอีกนะครับ เพราะ Rebirth วงมันจะเลื่อนเนาะ มันจะไม่ใช่จบแค่แบบวงเล็กแล้วก็แบบเล็กลง มันจะมีวงเล็กเลื่อนไปนู่นเลื่อนไปนี่นะครับ นี่ Specialist กลับมาแล้วนะครับ Specialist ถ้าใครเก็บอันนี้ได้คือมีทุก perk นะ สุดยอดมากคือมีทุก perk เลยนะครับ ถ้าใครได้ไปนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอเค เป็น Rebirth ภาคนี้ก็แน่นอนต้องดำน้ำได้นะครับ ว่ายน้ำได้นะครับ อ่า อ้าว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในบางเกมของเรานะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ จากกลางวันเป็นตอนเย็นเป็นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นตอนกลางวันนะครับ นี่ เออ เจ๋งดีวะอันแบบซ้ายนี่มันก็จะเป็นเหมือนอาชิกะเนอะเป็นแบบหมอกๆหน่อย ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงๆ ผมชอบแบบใสๆมากกว่านะ เออ สอง สองอันเนี่ย อันกลางอันขวาเราเคยเห็นแล้วนะครับ อันกลางคือเป็น Rebirth แบบอันแรกเลยครับ ส่วนอันขวาเนี่ยมันเป็น Rebirth แบบยุคที่แบบ Vanguard หรือ Cold War อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นสีทะมึนทะมึนหน่อยๆ เหมือนตอนเย็นนะครับ อืม โอเค ในเกมก็จะมี Smart Display นะครับ ใน Smart Display มันก็จะบอกว่าแบบ เฮ้ย ตอนนี้เอ่อคนใน map มันไปกองอยู่ที่ area ไหนเยอะกว่าครับ เออ มันก็จะบอก detail ต่างๆ แล้วก็จะมีการเล่นแบบโบนมีก็จะมีโบนัสพวก เอ็กซ์ พี ให้นะครับ ถ้าเกิดแบบเล่นเกาะกลุ่มกับเพื่อนดีๆ ลงมาเสริมเพื่อน ถ้าเราตายแล้วลงมาเสริมเพื่อนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีพวกโบนัสอะไรให้ อ่า แล้วก็มี Weapon Trade System นะครับ ถ้าใครได้เล่นภาคแรกตอนท้ายๆนะครับ คือเราเอาปืนเราไปตรงนี้แลกไปปุ๊บมันอาจจะได้ปืนที่ดีกว่าออกมานะครับ อ่านอกนั้นก็จะเป็นพวกระบบบังเกอร์นะครับ บังเกอร์ นี่ อ้าว Rank Play นะครับ Resurgence Rank นะครับ มาลง Rebirth ครับผม เยี่ยมเลยเด็กอย่างเงี้ย สุดยอดไปเลยนะเฮ้ย Rank Rebirth เว้ยเฮ้ย ซีซั่นนี้ผมก็ว่าดีนะ Rank Fortune นะครับ ผมก็ไปจบได้ที่ Diamond นะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่แบกผมก็ขึ้นไปเล่นด้วยกันขึ้นไปนะครับ นี่ นี่นะครับ Warzone Rank Reward นะครับ นี่ถ้าใครได้ top ห้านะครับ ก็ได้ skin ไปเลยนะครับ ได้ skin ปืนไปเลยนะครับ อืม Finish Top สิบห้า ก็คือถ้าเราจบ top สิบห้า ยี่สิบห้า ครั้งก็ได้ decal นะครับ ถ้าเรา top ห้า ยี่สิบห้า ครั้งก็ได้ skin ของ Swarm ไปเลยนะครับผม โอเค ก็มี โอเค อู้แต่ถ้าเราได้ ห้าร้อย kill เหรอ ห้าร้อย kill เราก็จะได้ ห้าร้อย kill หรือ assist ก็จะได้ skin ปืนนะครับ ใส่ได้ทุกปืนนะครับ อืม เนี่ย ถ้าใครจะเห็นว่าพวก skin ของ rank ของฝั่ง Warzone เนี่ย มันก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างนิดนึงเนาะ ก็ถ้าเราจบเราก็จะได้พวก skin ตัวละครแล้วก็ skin camo ด้วยนะครับ camo ของปืนนะครับ ถ้าเป็นของ multi multi น่าจะของ multi จะเป็นพวก calling card อะไรอย่างงี้มากกว่านะ เออ ของ Warzone จะเป็น จะเป็น skin ปืนนะครับ camo นะครับ เออ ก็ดีนะ มีให้เลือกสองแบบนะครับ ผมเล่นทั้ง Multi Rank แล้วก็ Warzone Rank นะครับ โอเค เฮ้ย เป็นซีซั่นที่สุดยอดนะเพื่อนๆ ซีซั่นที่ผ่านมาเราก็ได้ map เก่าอย่างเช่น Fortune นะครับ มาเล่นให้หายคิดถึงกันแล้วนะครับ อันนี้ Rebirth จะมาอีก โอ้โห อ่า นี่สาย mobile นะครับ สาย mobile ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ mobile เพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยออกมานะครับ อืม ก็ได้มีเป็นโหมดอะไรต่างๆเข้ามานะครับ อืม อ่า มาดูอาวุธใหม่นะครับ อาวุธใหม่ เอฟ เจ เอ็กซ์ Horus นะครับ เป็น Submachine Gun นะครับ เอส เอ็ม จี นะครับ เขาบอกว่า an ultra compact เอส เอ็ม จี with best in class ซี คิว ซี damage ก็คือว่าเป็นปืนที่คล่องนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับ ซี คิว ซี ก็คือ close quarter คือระยะใกล้นะครับ ดีมากนะครับ Good fire rate, incredible fire rate, mobility and handling help mitigate recoil control อืม ผมว่ามันคือ เอ็ม พี เจ็ด ว่ะ คล้ายๆ เอ็ม พี เจ็ด แต่อาจจะยิงเร็วเหมือน Swarm อะไรประมาณนี้เนาะ More Sniper Rifle Single Loaded Rail Gun Deliver High ผมว่าอันนี้มันมาจาก Advanced Warfare นะ ภาคเก่า อืม โอ้โห one shot ด้วย เขาบอกว่า one shot beast เฮ้ย one shot sniper นี่ single round reload เร็วนะครับ อ่า เขาบอกว่ามอที่จะไม่มาสำหรับ mobile ตอนเริ่มนะครับ อืม Gladiator อ่ะ Gladiator มันก็เหมือนแบบ เรียกว่าไงนะ เป็นมีดนะครับ มีด มีดหมัดมวยนะ <laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร เบายี่สิบเจ็ดนะครับ บี เอ แอล ยี่สิบเจ็ด แอล ยี่สิบเจ็ด เป็น เอ อาร์ นะครับ เป็นระบบ bullpup นะครับ อืม อ๋อ fire rate จะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากสี่ช็อตแรกนะครับ อืม ลองดูนะครับ นี่ after market part แค่เห็นก็รู้เลยนะครับ ว่าความชิบหายนี่แม่งมาแน่นอนนะครับ ไอ้ปืน ไอ้ปืนคู่แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับ อืม โอเค after market part นะครับ ของแต่งพิเศษนะครับ อันแรกนะครับ อ่ะ อย่าไม่ต้องดูตามรูปนะ ดู ดูตรงนี้ครับ อันนี้ Jack Cutthroat นะครับ Cutthroat ใช้ได้ใน เอ็ม ซี ดับเบิลยู เอ็ม ที แซด เอ็ม สี่ ของภาคสองเนาะ เอ็ม อาร์ เก้า นะครับ อันนี้เป็นสต็อกนะครับ ใส่แล้วคล่องขึ้นนะครับ ใส่แล้วคล่องขึ้นนะครับ Jack Revenger นะครับ ใส่ บี พี ห้าสิบ นะครับ ก็จะปรับ บี พี ห้าสิบ ให้เป็นเหมือน เอส เอ็ม จี อ่ะ เออ ปรับเป็น เก้า มม นะครับ ก็คล่องขึ้น อีกการคือ Jack Jawbreaker นะครับ ใส่ลูกซอง เค วี ของ Modern Warfare สอง นะครับ อ่า เออ บอกว่าเปลี่ยน shotgun ที่ให้เป็น Battle Rifle เว้ยฮะ เออ ก็ตลกดีเว้ย อืม ตลกดี ตลกดี Jack Shadow Titan นะครับ อันนี้ดูข้างบนนี้นะครับ ใส่ Bruen เอ็ม เค ไนน์ นะครับ ทำให้ Bruen เอ็ม เค ไนน์ เป็น Compact ก็คือว่าทำให้ปืนคล่องขึ้น แล้วก็เป็นเก็บเสียงในตัวนะครับ เป็น Light Support Weapon นะครับ กระสุน สามร้อย Black Out นะครับ อืม Jack Patriot นะครับ ใส่ เอ็ม สิบหก Modern Warfare สอง นะครับ ให้เป็น Full Auto นะครับ โอ้ เอ็ม สิบหก จะเป็น Full Auto แล้วก็จะมี Barrel ที่ทำให้ Recoil Control ดีมากนะครับ คือนิ่งอะนะ เฮ้ย น่าสนใจ Warden นี่ นี่ ผมว่าความชิบหายมันอยู่ตรงนี้ฮะ Lockwood เอ็ม เค ทู ของ Modern Warfare สอง อืม มันจะทำให้ Lockwood เอ็ม เค ทู เป็นถือคู่ Akimbo Shotgun นั่นไงครับ ความชิบหายมาแน่นอนนะครับ อ่า อันที่สาม Jack Atlas นะครับ ใส่ เอ เอ็ม อาร์ เก้า นะครับ อืม ให้เป็น Burst ห้า นัดนะครับ Burst ห้า นัด กระสุนเป็น ห้าห้าหก นะครับ โอเค Photonic Charge Barrel สำหรับ sniper ใหม่นะครับ มอ โอ้ กดยิงค้างชาร์จพลัง โอ้โห เป็นก็แน่นอน sniper มอนี่ก็น่าจะมาจากภาค Advanced Warfare นะครับ เป็นแบบปืนยุคอนาคตนะครับ อ่า Black Cell นะครับ เท่ อย่างเท่นะครับ สายเติมนะครับ เชิญนะครับ โอ้โห เน่ skin ใหม่นะครับ Makarov ใช่ป่าวะ น่าใช่นะ Makarov Snoop Dogg นะครับ ครั้งนี้มากับเอ่อ Battle Pass เลยนะ นี่ใครซื้อ Battle Pass ก็ได้นะครับ Banshee นะครับ โอ้น่าสนใจนะ เอา Snoop Dogg มาล่อคนซื้อ Battle Pass มาล่ออย่างน้อยให้คนเติม Battle Pass นะ ก็ได้ Snoop Dogg ไปด้วยนะครับ นี่ Black Cell Black Cell ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ เท่ แล้วก็จะมีของขวัญฟรีนะครับ อ๋อ มี skin ให้ซื้อนะครับ Cheech and Chong นะครับ Cheech and Chong แล้วมี skin Godzilla Kong นะครับ เออ เท่ดีนะ Godzilla Kong แต่มันก็เอาแบบ skin เดิมๆมาต่อเติมใส่นู่นใส่นี่นะ ก็ต้องดูว่ามันมีสีสันมีอะไรขนาดไหนนะครับ โอ้โห อันนี้ครับ skin หลุดโลกไปเลยนะครับ Call of Duty เราหลุดโลกดู โอ้โห ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวสล็อตยังมาเลยนะครับ อ๋อ Weekly Challenge นะครับ skin โอ้โห สุดยอด Weekly Challenge จะกินใหม่ๆนะครับ อ่าวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด นะครับ บ้านเราก็คงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า นะ เล่น multi กับซอมบี้ฟรีนะครับ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็ enjoy นะครับ enjoy ซีซั่นสามนะครับ ผมแน่นอนเลยครับ Rebirth มาก็ลงไปลุยเละแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาทำเรื่องเซตตง setting เรื่องจอยเรื่องอะไรนะครับ ถ้าใครอยากจะทำจอยเรื่องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเอาผมกำลังทำคอนเทนต์จอยอยู่นะครับ จอยแต่งจอยอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจจอยของแต่งจอยดีๆ ก็อย่าลืมนะครับ Extreme Rate นะครับ เข้าไปใช้โค้ด Full Frame Gaming ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้า สวัสดีครับ